สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยเด้อ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เด้อค่ะ ช่องแอดนะคะ เปิดรับทุกคอมเมนต์นะคะ เปิดรับทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าบ่โอเคก็จั่งบล็อกค่ะ <laughs> หยอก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 นะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาสูตร 25 คู่ชุดเต็มบนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ความหมานความเฮงความปังนะคะ ของ 25 คู่ของวันพุธที่เท่าไหร่ 20 นะคะ เราก็แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ กดกระดิ่งนี่สำคัญเลยนะคะ วันหนึ่งนะคะ ช่องของแอดลงแนวทางนะคะ 888 นะคะ 888 คลิปนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่แจ้งเตือนนะคะ หวยลาวพัฒนานี่ไม่ต้องกลัวนะคะ มีชุดสรุปให้นะคะ ชุดสรุปก็จะเป็น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มประมาณนั้นนะคะ แอดก็จะลงให้วันนี้ละค่ะ ลงให้วันนี้แต่ว่าประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะคะ ให้แอดพักเมื่อยก่อนเนี่ยเฮ้ย ให้กินข้าวกินน้ำให้พักสมองก่อนเนี่ยค่ะ จั่งเฮ็ดคลิปให้ต่อค่ะ วันนี้สมองไม่ปลอดโปร่งนะคะ วันนี้สมองไม่ปลอดโปร่ง โอ้ สูตรมาดูกันนะคะ สูตรหวยลาวพัฒนา 25 คู่นะคะ เป็นชุดเต็มบนล่างนะคะ บางท่านก็จะบอกว่า โอ้ย กลับไปกลับมามันขึ้นหลายเถอะละ เลือกเอาค่ะ เลือกเอาค่ะทุกคน เลือกไผเลือกมัน ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ ก็เลือกเอานะคะ เหมือนอย่างที่แอดตัดใช่ไหมคะ นี่ถ้าแอดตัดออกนะคะ นี่ 2 4 6 8 ตัดออก 8 คู่มันจะเหลือกี่คู่นะคะ อันนี้คือตัวตัดออกนะคะ อันนี้คือตัวในตัว 789 นะคะ แต่ว่าเรามีเม็ดเดียวเราก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มเข้าไปอีก อันนี้ถ้าสมมุติเอาตัวเลขไหลนะคะ เอาตัวเลขไหลที่แอด 789 นะคะ เอา 789 มาตัดนี่ 789 นี่คือไหลเก่านะคะ 159 นี่ไหลใหม่นะคะ ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 เหลือ 17 คู่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือ 17 คู่แล้วนะคะ ตัดไปตัดมาตัดดีๆนะคะ อย่าตัดตัวออกออกนะคะ หาตัวตัดเพิ่มอีกบาดนี้ หรือว่าจะไปแค่นี้ก็โอเคแล้ว อย่างน้อยมันก็ดีกว่ารูด 2 ตัวนะคะ ถ้าไปถูกนะคะ ย่านแต่มันไปบ่ถึงนี่แหละแอดว่าซั่น นี่แหละคือประเด็นสำคัญนะคะ แอดก็อุตส่าห์ติ๊กไว้อย่างดี ติ๊กแล้วติ๊กอีกเนาะ นี่นะคะ ตัวที่อยู่ในกรอบ ตัวที่อยู่ในกรอบของ 789 เมื่อวานนี้แอดติ๊ก 23 ไปด้วยนะคะ ติ๊ก 23 เพราะว่ามันเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ 23 มัน สูตรดั้งเดิมให้ 23 นะคะ สูตรแต่สมัยเป็นสาวของแอดอะค่ะ นี่ตัวที่เข้ารอบในกรอบจะมีแค่ 6 คู่นะคะ 72 73 82 83 92 93 นะคะ พวกนั้นอยู่นอกกรอบหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าลุ้นนะคะ น่าลงทุนก็คือ 59 เนาะ ไปออกฮานอยหมดค่ะพวกนี้นะคะ อู้ เซ็งเลยนะคะ มีทุกตัวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไปฮานอยหมดนะคะทุกคน มันไปออกฮานอย ฮานอยดักไว้หมดนะ เอา พรุ่งนี้อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปเด้อ เราต้องพึ่งเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ เทวาอารักษ์ พึ่งสูตร พึ่งเจ้าที่ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือพึ่งเงินในกระเป๋านะคะ ไปเบาๆนะคะ ไปเบาๆ ทุกคนไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไรยังไงนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อการลงทุนนะคะ ทุกคน ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ช่องของแอดนะคะ ไม่มีเว็บ ไม่มีลิงก์การพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์ ไม่มีเพจนะคะ มีแค่ช่อง YouTube ช่องเดียวนะคะ ถ้าชอบก็มาดูได้เลยนะคะ จะเห็นพร้อมกันนะคะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีแบบลงไม่พร้อมกันค่ะ อยากได้อะไรก็ดูไปด้วยกันนี่แหละค่ะ บ่มีกลุ่มมีหยังหรอกค่ะ เพราะว่าแอดไม่ทำนะคะทุกคน แอดก็เฮ็ดแค่ YouTube นี่แหละค่ะ ทำ YouTube พอได้พูดได้คุยกับทุกคนค่ะ นี่นะคะ ใครที่ชอบแนวทางก็มารับชมรับฟังได้เลย ฟรีค่ะ ฟรีค่ะทุกคน ฟรีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เบิ่งกันไปนี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เขาก็เอิ้นว่าฟรีบ่แม่นบ่เฮ้ย แบบนี้เนาะ เอาจักสิว่าแนวใดเนาะ ถ้าไปเป็นกลุ่มบางทีก็อาจจะเสียเงินนะคะ ถ้าไปเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเขาเรียกเสียเงินใช่ไหมคะ เอา อันนี้ก็เบิ่งซื่อๆก็ฟรีตั๊วเนาะ <laughs> เบิ่งซื่อๆก็ฟรีตั๊วละค่ะ โอ้ย แนวทางหวยเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ มีหลากหลายแนวทางนะคะ ช่องแอดนะคะ ห้ามจ่มเด้อเฮ้ย จ่มบ่ได้ค่ะ <laughs> ช่องแอดนี่จ่มบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอันเจ้าของสูตร จักสิจ่มให้ผู้ใดแอดว่าซั่น เจ้าของสูตรหลายสูตรซะเหลือเกิน จ่มบ่ได้เลยค่ะ โอ้ คือมีหลายสูตร อ้าว เฮาก็หาเนาะ เฮาก็ยังว่าเป็นช่องแนวทางนะคะ แนวทางอันไหนที่คิดว่าโอเค แอดก็ลงให้หมด แล้วทุกท่านก็ไปตัดสินใจเอาเอง เห็นไหมคะนี่ ตัดแล้วนะคะ เสียดายค่ะ อุตส่าห์ติ๊กไว้อย่างดีค่ะ ก็มองอยู่ แอดก็มอง โอ้ บ่มาแน่เลย ทรงมันไม่มาหรอก มันยังไม่มานะคะ คือมันจะมาอยู่นะคะ แต่คืองวดนี้นะ แอดเทใจไปทางงวดที่ผ่านมานะคะ แอดเทใจไปทาง 39 36 เยอะนะคะ 39 36 เยอะกว่านะคะ แล้วก็เลขรถนะคะ เทใจไปทางพุ้นหลายกว่าอัน 73 นี่เป็น โอ้ย แต่เสียดายเนาะ เอา สู้กันใหม่ค่ะ สู้กันใหม่นะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ ผลหวยออก 923 นะคะ 92 มันก็มีเฮ้ย 923 นะคะ 741 นะคะ 923 741 ได้ 3773 ล่างนะคะ ก็นี่เด้อสถิตินะคะ 31 งวด หลุดแค่ 4 งวดเองนะคะทุกคน เอามาดูนะคะชุด 25 คู่นะคะ บนล่างนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มบนล่าง เราก็มาดูแล้วค่ะ มีหวยเราในนี้ไหม ถ้ามีหวยเรา เราก็ชื่นใจค่ะทุกคน จริงๆเด้ เวลาหวยตัวเองมีในชุด 25 คู่ มันถืกใจอีซ้อยนักว่าสันติ ชุด 25 คู่นะคะ งวดที่ 33 แล้วนะคะ สถิติเนาะ งวดก่อนเข้า 3773 นะคะ สถิติ 32 งวด หลุด 4 งวดนะคะ เข้า 28 งวดแล้วนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ เข้าล่างแต่ว่าไม่เหมานะคะ มาดูนะคะ ให้อะไรไป ให้อะไรบ้างนะคะ แอดจะให้ชุดเต็มก่อนนะคะ พอชุดสรุปถึงจะตัดนะคะ 24 25 26 27 28 นะคะ 14 15 16 17 18 04 05 06 07 08 นะคะ 94 95 96 97 98 นะคะ 84 85 86 87 แล้วก็ 88 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแนวทางเด้อ แนวทางชุดเต็มเลยค่ะ ชุดเต็มบนล่างนะคะ คัดเอายังไง เลือกเอายังไงนะคะ เราก็คัดเอาเลือกเอาตามความเข้าใจของเรานะคะ ก็ค่อยๆศึกษาสูตรไปนะคะ บางท่านก็เอาตัวเด่นนะคะ ได้ตัวเด่นมา สมมุติว่าท่านได้ตัวเด่น 78 มา โอ้ย 78 วันนี้ได้ 78 ไม่อยากรูด มาดู 25 คู่ของแอดก่อนนะ ได้ตัวไหนว่าซั่น อ้าว มาเจอ FC อาจจะมาเจอ 17 พอดีอย่างนี้นะคะ โอ้ 17 18 คืองามแท้ เอาสองตัวนี่ละ ประมาณนี้นะคะ ก็วัดดวงกันไปนะคะ บางทีก็ไม่รู้จะไปตัวไหนนะคะ ตัวประกบก็ไม่มีให้ดูที่แบบว่ามันเข้าบ่อยๆนะ อันนี้เข้าบ่อยนะคะ เข้าบ่อย ก็ 32 งวดเนาะ หลุด 4 งวด โอ้ย มันก็หลุดแค่ 4 งวดเองค่ะ หลุดแค่ 4 งวดนะคะ แต่ถ้างวดไหนมาเบิ้ลบนเบิ้ลล่างนั่นแหละค่ะ เรียบร้อยหลุดค่ะ นอกจากมันจะมา 88 นะคะ ถึงจะเข้า แต่ว่า 88 ก็ออกยากซะเหลือเกิน หวยลาวพัฒนานะคะทุกคน จักสิออกตัวใดดอก แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่มันสิออกไปดอกค่ะ อะไรก็ช่างนะคะ ขอให้รอดปลอดภัยนะคะทุกคน เอามาทวนกันอีกรอบนะคะ 24 25 26 27 28 14 15 16 17 18 นะคะ 04 05 06 07 08 นะคะ 94 95 96 97 98 84 85 86 87 นะคะ แล้วก็ 88 นะคะทุกคน เอาแคปค่ะ แล้วก็เจอกันนะคะ คืนนี้นะคะ กับชุดสรุปนะคะ ใครรอเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงนะคะ แอดลงคลิปไม่ครบไม่ทันละค่ะ แค่นี้ตาก็จะปิดไปด้วย พูดไปด้วย ตาจะปิด ตอนไม่อัดคลิปก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ง่วงเหงาหาวนอน อัดคลิปทีไรเป็นทุกทีเลยนะคะ ใครที่ไม่เจอชุดไหนนะคะ แอดชุดนั้นเมื่อไหร่จะมา ชุดนี้เมื่อไหร่จะมา รอชุดสรุปเลยนะคะ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะคะ 2-3 ทุ่มประมาณนั้นละค่ะ เดี๋ยวแอดจะลงให้นะคะ จะลงให้เด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นแนวทางที่ดี สวัสดีค่ะ เอาพวกนี้ไปเก็งซะก่อนค่ะ เอาพวกนี้ไปเก็งซะก่อน